Play the game ฟาราครับ ตัวนี้ยิงไม่โดนกากเลย ผมพูดเลยจริง สวัสดีครับชาวเดอะสแกมเมอร์ท่านอยู่ผม gongza ครับเมื่อในเกมว่าสองอีกแล้ว วันนี้จะพูดถึงอีกหนึ่งตัวละครที่มี buff มาถึงสอง patch ติดด้วยกัน จะเป็นตัวอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับแล้วตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าต้อง buff มาให้ให้ทุกคนต้องเล่นมากขึ้น ซึ่งเป็นตัวละครที่คือถ้าเล่นเก่งก็คือเก่งไปเลยตัว damage ตัวนี้ แต่ถ้าเล่นไม่เก่งเนี่ยก็จะ เล่นยากอะเล่นยากแล้วคือจะทำประโยชน์ให้กับทีมได้ค่อนข้างลำบากเลยนะในส่วนของฟาราถ้าเทียบกับจังแรดนะผมว่าฟารายิงยากกว่าจังแรดแน่นอนนะจะฟาราเนี่ยในส่วนของฟาราก็เป็นหนึ่งตัวที่ทำ damage ได้ดี คือ damage นางแรงนะ แต่ว่าอาจจะยิงได้ยากนิดนึง ด้วยความที่กระสุนมันจะไปค่อนข้างช้ากว่า แล้วก็ชนปุ๊บระเบิดปั๊บอะไรแบบนี้ ถ้าเทียบกับจังแรดที่ยังสามารถเด้งไปเด้งมายิงสแปมได้แต่นี่คือเราต้องบิน แล้วต้องไปเห็นศัตรูถึงเท่านั้นถึงจะยิงได้ ก็มีการ buff มาใน patch ที่แล้วนะครับ ก็มีในส่วนของ ultimate ที่เก็บไวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ในส่วนของ patch ล่าสุดในส่วนของ jump jet ที่สามารถบินไปตามทิศทางที่เรากำหนดได้อะไรแบบนี้ ก็เรียกได้ว่า buff มาแล้ว buff มาอีก ก็มาลองเล่นกันดูว่ามันจะเก่งขึ้นขนาดไหนเนาะเออสำหรับตัวนี้ครับผมไปเข้าเกมดีกว่าครับ ยามิไลท์แอปไลท์ gen ใหม่ที่จะทำให้คุณเพลินได้ทุกวัน เพลินไปกับฟังก์ชันสุดว้าวและ วี เจ หลากหลายสไตล์สุดน่ารักครับ สามารถโหลดฟรีได้เลยนะครับ ผ่านทาง App Store และ Google Play ครับ และตอนนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแพลตฟอร์ม live stream นะครับสำหรับสร้างรายได้ทางยามิไลท์เปิดรับสมัคร วี เจ อยู่นะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับสามารถ add ไปได้ที่ ไลน์ แอท ยามิไลท์ ดอท ออฟฟิเชียล ครับ และสามารถเข้าไปดูรายละเอียดผ่านทาง Facebook ยามิไลท์ Thailand ได้เลยนะครับผม โอเคครับผมเข้าเกมมาแล้วครับกับฟารานะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวที่แม้ว่าจะมีการ buff มาแต่ก็ที่ผมบอกอะถ้ายิงไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยมันยิงยากจริงเพราะว่ากระสุนเนี่ยต้องเต็มเต็มตัวจริงๆ ถ้าโดนข้างๆ damage ยิ่งเบานะแต่ก็นะแลกมากับการที่ buff ในส่วนการเคลื่อนไหวที่ไวขึ้นนะเออคล่องตัวขึ้นไม่ได้ไวขึ้นคล่องตัวขึ้นนะโอ้แล้วมีแอดด้วย โอ้เกือบเศร้าเกือบเศร้าโอเคยิงไป ยิงไปยิงไป เอ๊ะมันไม่ไปบินสูงไม่ได้เลยอะ ตายหนึ่งแอดตายแอดตายก็อืมเฉิดฉาย ถึงเวลาที่ผมจะต้องเฉิดฉาย อะไร ไปไหนแล้วเพื่อน reload ข้างในก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืมดีว่า ได้หุ่นกลับมาพอดีด้วยยิงไปก่อนต่อไปก่อนโอเค ลอยได้ลอยได้ยิงไปไม่เอาเพื่อนมามา คือขอแค่ตัวที่สแกนไม่อยู่กับเราอะเรายิงสบายฮะแต่ถ้ามีก็บอกเลยว่าเศร้าฮะ ตายเดี๋ยวเพื่อนนั่นแหละโอเค สวยอยู่ขึ้นมา ขึ้นมา ตาย สวัสดีเพื่อนตายไปเลย ถอยก่อนโอเคมีอานามีอานาสวยสวยสวยโอ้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 ยโดนยิงยับเนี่ยแต่ถ้าบอกอะเป็นตัวต้องยิงแบบต้องเออรู้ movement ของศัตรูอะจับจังหวะได้ว่าศัตรูเดินทางไหนอะไรเงี้ยจะเป็นอะไรที่ดีมากคือถ้าเรารู้นะเรายิงสบาย กะมาปุ๊บ อ่าแบบนี้นะครับแบบนี้มันคือมันแดดไหลแดดใส่เรา <laughs> แต่คือมันต้องกะจริงอ่ะตอนนี้ ultimate ใกล้มาแล้ว ยิงไปประมาณพันหกพันเจ็ดเองนะเออก็ถือว่าอืมก็ดีขึ้นเก็บ ultimate ไว นะแต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่า ultimate ก็ใช้ยากในระดับหนึ่งด้วยความที่เราจะต้องไปยืนอ่ะต้องไปเอ้ยต้องไปแบบอยู่กับที่อย่างเงี้ยคอยยิงศัตรูอะไรเงี้ยซึ่งมันก็นั่นแหละฮะโอกาสโดนสอยร่วงอะไรคือเยอะมากแล้ว Annihilation เลยเหรอ โอ้โห สวยงาม เกนจิจ๋าตายเถอะนะครับมีโซเจอร์ด้วยยิงไปก่อน อืมคือความยากของมันอะถ้าเทียบกับแคสเอ้ยไม่ใช่แคสซิดี้เทียบกับจังแรดอะคือจังแรดมันยังเป็นตัวที่เรายิงสแปมไปเรื่อยใช่ปะยิงโป๊ะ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 ไปคือจังหวะมันจะโดนเนี่ยมันก็โดนมันเองเว้ยแต่อย่างตัวเนี้ยมันมันสแปมไม่ได้ฮะคุณต้องแบบยิงตรงๆจริงๆอะถึงจะโดนอะไรแบบนี้นะฮะโอเคลอยมาก่อน ปาบอืมยิงไป โซเจอร์เย้ยโซเจอร์กับตาย เย้ย Experience Quality ฮะ โอเคฮะงั้นเอาให้ตายเลยละกันอุ้ย มันเอาพวกเราตายด้วย ด้านหนึ่งโซเจอร์กับตาย ถอยก่อน โซเจอร์กับตายน่ะ โดนไปสองนัดแต่ว่านั่นแหละฮะ มันบ่ตาย มีฮิวตรงนี้เก็บฮิวก่อนนะฮะ บางจังหวะเราเล่นตัว damage นะครับถ้าเรารู้ว่าเพื่อนไม่มีนะครับก็ถอยได้แล้วก็ฮิวตัวเองก่อนก็ได้นะครับหาที่ฮิวอะไรอย่างเงี้ย นาโนมูดว่ะ สวยมาก มาปะ เอาให้ตายแล้วกันฮะ โอเคสวยอยู่ จะติดเลยฟอร์โบไปอันนาที่เหมือนอันนาจะไม่มี Sleep Dart แต่ผมเลยใส่เลยฮะ ไปไหนอะเพื่อน อ่ะเด็กครับมา เอาอันนา ถอยก่อนโอเค อู้ เหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่ เหนื่อยกับการยิงอ่ะเอ้ยมาแน่ hammer down hammer down เลยโอ้โหเดินมาอย่างเงี้ย hammer down อุ้ย อ่าไม่ได้ hammer down ครับ เอาเกนจิบอกมารับ damage ให้ขอบคุณมากครับ สวยฮะดันเข้า point ฮะถือว่าดีอยู่ ยิงต่อไปเลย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 โอเค ฮึบบินขึ้นมา ปัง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 ไปถอยมาก่อน ยิงไปครับยิงไปครับอืม ยิงไปครับ ลอยขึ้นมา ไอ้ข้างบนน่ะไอ้ข้างบนน่ะเอาข้างบนก่อนนั่นแหละ เข้าบาติสมายิงผมแน่ๆเลย แล้วก็เรื่อยๆฮะเรื่อยๆ โอ๊ยหลับเอ้า ฮะ หลับเฉย พุ่งป่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่พุ่งไม่พุ่ง เย้ยถอยก่อนขอบคุณมากครับไอ้ก็ยืนไม้ซ้ายฮะ Experience เท็น Quality damage ไม่แรงขนาดนั้น เออไม่โดนเลย สเต็ปแรแดดไปสวยมากแล้วเรียบร้อยสามตัวสวยๆครับ มีคนอยู่หรือเปล่า เคนจิคุง ถอยไปเพื่อนเคนจิเฮ้ยดูเลยนะเดี๋ยวเยอะนะมา ยิงมาก่อนยิงมาก่อนยิงไปยิงสแปมไป แต่สแปมคือสแปมได้แค่จุดเดียวฮะ โอเค ยิงไปแคสซิดี้มาแล้วด้วยนะ เออ โอ้ไม่ไหวเพื่อนต้องถอยก่อนถอยก่อน ยิงไป เมย์เราจะมาละ ยิงครับ นี่ฮะบินขึ้นมา แคสซิดี้แคสซิดี้แคสซิดี้เมดมาแล้วหาจังหวะสวยๆคือขอแค่ kill เดียวก็ก็โอเคแล้วนะอันนี้มันใช้ยากนิดนึงฮะ นอกจากจังหวะจะสวยจริงก็อีกเรื่องหนึ่งนะ โอเคครับ บัตติสอยู่ข้างบนด้วยดิถ้าเอาคนเอาบัตติสก่อนไม่งั้นบัตติสมันโยน Immortality Field ไปช่วยเพื่อนแน่ เย้ย โยพาดับเลยเหรอ เออ ตายครับมาสวยอยู่ กาจังหวะสวยพอดีขอบคุณมากครับเพื่อน ตายตาย อ้ว เรียบร้อยผมว่าเข้า เรียบร้อยว่ะ เรืออยู่นะ สวยครับ ห้าพัน กว่า damage นะครับ <laughs> ผมก็ถือว่าโอเคแล้วเอ้าผมยิงไม่ค่อยโดน ใช้ได้ใช้ได้โอ้แต่ ultimate แต่ละคนสวยกันมากครับรอบนี้ใครจะได้ใครจะได้ไม่น่าใช่ผมนะเป็นแคสซิดี้จริงๆฮะโหหลายช็อตเลยสวยจริงสวยจริงไปลุยกันต่อครับ มาครับผมลุยกันต่อกับฟารานะครับก็อืมยิงยากจริงยอมรับ <laughs> เป็นตัวที่ยิงทีแบบคือถ้ามาโดนก็ happy แต่ถ้าไม่โดนทีก็ ไม่ happy นะครับแต่ถ้าเราเจอตัว damage แม่นๆเนี่ยก็ก็เศร้าแน่นอนเพราะว่า damage ถ้ายิงแบบยิงแม่นๆนะบอกเลยว่าเราตายแน่ฮะโอ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นฟาราเหมือนกันป่ะเฮ้ยไม่ฟาราจังแรดฝั่งนู้นจังแรดอ่า บัตติบัตติตายสวยมากไปหนึ่งอะไรมันก็เราก็ไปหนึ่งเหมือนกันชุบปะล่ะ โอ้โซเจอร์ว่ะ ตอดไปก่อนตอดไปก่อน ยิงไปก่อนนั่นแหละมาบินขึ้นมาหนึ่งที ตาย เมอร์ซี่ตายตายไปดิตายไปดิ มาครับไปเลยเพื่อนนั่นแหละเรามีเมอร์ซี่ boost อยู่อุ้ย อะไรทำอะไรอย่าทำอะไรเห็นนะเมื่อกี้ทำอะไร เดี๋ยวเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบสวยมาก สวยมากแต่ดันรถก่อนนะโอเค เอาเพื่อนอุตส่าห์ไปตีกับดักอีกเราก็ไม่เห็นเหมือนกันโทษที ยิงไปฮะยิงไปยิงไป ยิงไปก่อนยิงดักยิงดักนะครับตัวนี้ยิงดักได้ต้องยิงดักนะ เฮ้ยมัน boost damage boost damage พยายามจะผม ยิงไปก่อน ยิงไปครับอืม อืม อืม ปั๊บ ยิงมาครับ สวยมาก ดีนะไม่มีอนงอนาไม่มีอนาน่าจะลำบากอยู่เมื่อกี้ ไฟเดอะโฮปะเนี่ย เพื่อเตรียมดักด้วยโอ้โหเศร้า ไม่ต้องไม่ต้องไฟโดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรู้จะทำอะไรรู้รู้เห็นพอดีคิดไว้แล้วว่านั่นไฟโด นะครับ ทุบอีกเหรอ เออ สวยมากชุบมาตายอีกรอบ เมจเรามีเมจเรามี hammer down ปะ ก็ยูนไมไซส์มา สวัสดีเพื่อน มันว่าเออให้ตายแล้วกัน เออ ตายโอเค บาติสโทษทีเมื่อกี้กระจาย ultimate แล้วแต่มันมันเดินไง ผม ultimate มันก็ไม่น่าโดนนะ เฮ้ยเฮ้ย mage เปล่า mage เปล่า ยิงได้ก่อน ยิงไปก่อน ไม่ไม่เข้ามาผมเข้านะ สวย อ่านัดเดียวนัดเดียวโหซับเราดีมาก hammer down ไปแล้วหนึ่งที มีอะไรผมเนี่ยเออ พิสุนเนรัตมาแล้วเออ ยิงยิงยิง เมอร์ซี่ก่อนละต้องเมอร์ซี่ก่อน เฮ้ยมัน อยู่ที่ point เพื่อนทำอะไรไม่ได้ผมฆ่าไม่ตาย damage เราไม่แรงขนาดนั้น เอ็กโคมาว่ะเฮ้ย โหออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไปโดนยิง ออกมาโดนยิง บับติสยิงฟรีอยู่อ่ะบับติสยิงฟรีอยู่เมจจะมาละ มันจีผม จีผมทำไมครับขอผมแน่ จัสติกเลนฟอร์บอลไปครับอืม สุดๆแล้วเพื่อนขอบคุณมากครับ วู้ team kill โอ้ support เราดีมากผมจบ support เลยจริงท้ายผมได้ยิงสนุกสนานมากครับเมอร์ซี่ คุณเก่งมากครับ มา เนี่ยเราก็จะมาตายฮะเอออุ้ย โทษทีเพื่อนนั่นแหละยิงไป ดันหน้าบ้านไปก่อนนะดันหน้าบ้านไปก่อนเอายิงติดด้วยเอาเอาแล้วรับแล้วผมรับไฟครับ ทำไมฮะใช่ผมมารับไฟทำไมเราเกิดใกล้แล้วนะครับเราเกิดใกล้แล้วเราก็ให้เพื่อนดันไป <laughs> เออ ทำไมวะพี่ผมผมไปรับไฟทำไม หลบไม่พ้นไงคือ movement ของฟารามันไม่ได้คล่องตัวขนาดนั้นด้วยครับต้องเข้าใจนิดนึงนะทุกคน โอ้โหเกือบตายน่ะ ทำไมอ่ะ ชุบเหรอ ultimate แน่เชื่อผมอย่างเงี้ยอุ้ยมันพยายามจะยิงผมพยายามยิงอย่า พยายามยิงอ่าแล้วผมล่วงมาเนี่ยจะติดเลนแน่ เออเออไม่น่ารอด โอ้ไม่น่ารอดแล้วเลเซอร์ตามหมีเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดครับตายแน่นอน แต่รถเราดันเรื่อยๆว่ะฝั่งนู้นคือฝั่งนู้นคือเขายิงแต่หน้าบ้านนะรถเราก็ดันไปดิ ชิวไหม เออ ยิงเลยเพื่อนผมดันรถ นะครับเกมดันรถฮะ โอ้ แต่ความคล่องตัวยังไง ยังไงเอ็กโคก็คล่องตัวกว่านะครับ ถ้าเทียบกันนะ เออ อิสโกทาอุ้ยมันอยู่เลยเหรอหันกลับดีกว่าฮะอย่างงี้โอ้โอ้เขามีที่หลบแล้วตายแน่นอน <laughs> ต้องกูบ้ากันใหม่นะครับ หลังนี้ไม่งั้นโดนดันเรื่อยๆโดนเราโดนเก็บทีละคนอ่ะเพื่อนกูบ้าก่อน เออต่อยอันนี้ต่อยไม่ตกแล้วเพื่อนเราเอามาแล้ว ยิงกันหน้าบ้านแล้วเรียบร้อยมาแล้วฮะฝากยิงนะเพื่อนนะ ผมฟาลายอยู่ฟาลายอยู่แล้วมีคนชุบว่ะ ยิงไปดิ เออ เออ ยิงยากอยู่โอ้โหบินบินอย่างนี้ด้วย โอ้โห ยิงยากว่ะเข้าบ้านก่อนโอ้ยมันพยายามมันพยายามจะเอาอยู่ เอโคนน้ำคานจัดนะบอกเลย
Count on you. Increasing altitude.
ไปแล้วเหรอ อ้าวเอโคเอ้า เอโคน่ารำคาญจัดเลยโคบอกอ่ะงั้นตายให้ก็ได้ไม่เป็นไร ขอบคุณมากโอ้เป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แล้วโดดมาอย่างนี้ เพื่อนน่าจะแบบมามามากันไง อืม เมดเรามาแล้วอ่ะแต่เราไม่มีแท้งอะดิ ต้องรอแท้งมาสวยๆผมเห็นมาแล้วเพื่อน โหถอยเลยอย่างเงี้ยถอยเลยถอยเลยฮะยังไงก็ตายฮะ ต้องเล่นด้านข้างอย่างเดียว จัตติเกรนฟอร์โบไปดิครับเออ เออ ตายดิเพื่อนมันก๊อปอีกแล้วโอ้โหเพลิน ผมเนี่ยเพลินเลย จัตติเกรนมาแน่ เออ โอเค let's go โอเคเฮโคตายแล้วเฮโคตายแล้วอืมยิงมาก่อนนั่นแหละ เอาให้ตายฮะเนี่ยแหละฮะเนี่ยคือสิ่งที่สิ่งที่ฟาราต้องยิงให้ได้เว้ยคือคุณต้องยิงเผื่อจริงๆถ้าคุณยิงเผื่อไม่ได้นะ มันก็ไม่ประโยชน์ ลงไปข้างล่างไหมเจ้าใส่ยิง ลงไปข้างล่างดินั่นแหละบอกให้ลงไปข้างล่างนะครับมา อิซุเนรัตมาแล้วเออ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  เย้ยไม่เอา ก็ดีอยู่อย่างเงี้ยยิงง่าย อ่ะยิงฟาราเอ้ยยิงไอ้นี่ดีกว่าเมอร์ซี่ดีกว่า ไปยิงยิงยิง เออมาแหละนั่นแหละยิงอัดอัดไปเลยฮะนั่นแหละครับ mage จะมาอีกแล้ว อืมรู้สึกว่า ultimate เก็บไวดี หรือผมยิงโดนวะ <laughs> ปกติไม่ค่อยโดนนะโอเคเพื่อนปล่อยเพื่อนดัน มีคนชุบเหรอ ไม่น่าจะปล่อยอะไรฮะเอาเป็นผมผมก็ปล่อยผมผมก็ไม่ปล่อยตรงนี้ปล่อยไปก็น่าจะโดนสวนกลับ เมย์ผมมีด้วยดิเมย์ผมมีด้วยดิ มาละ มาช็อตสวยๆ อืมไปดิสวยอยู่สวยอยู่ เพื่อนเราได้ด้วยเหรอ อ่า อ้อมแบบว่าอ้อมไปยิงมันอยู่ตรงนี้หมดเลย อยู่นี้หมดเลยโวฮอก โวฮอกอย่างนี้ยิงยิงเองแล้วกัน ยิงเองแล้วกัน ultimate ยังไม่ใช้ฮะเก็บไว้ก่อนเพื่อนเราใช้ไปละ สวยมาก ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตผมบอกเลยมาอัดหน้าบ้านไปดิครับอืมบาติสเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ต้อง <laughs> มอร์ตี้ฟีบอกยังไม่ทันจะใช้เลย ส่วนมากเรามี ultimate เรามีเหมยเอ้ยไม่ใช่เหมย มีเอ่อโอริสาอยู่โอริสาอยู่ยิงไม่ดิครับเรื่อยๆอยู่แล้ว ลงไปเลยเพื่อนบ๊ายบาย <laughs> จบแล้วเนี่ยอ๋อเราไม่มีเราไม่มีเมอร์ซี่แล้วโอ้ถ้ามีเมอร์ซี่น่าจะจบนะ ไม่เป็นไรฮะ เรียบร้อย ว้าว สุดยอด very good ครับเฮ้ยมันอยู่นะรอบนี้นะ เออเดี๋ยวผมบอกครับแต่ถ้าเรากะจังหวะไม่ถูกก็ก็จะเล่นลำบากนิดนึงอืม Play the game ฟาราครับตัวนี้ยิงไม่โดนกากเลยผมพูดเลยจริง กล้าพูดเลยแต่ถ้าคุณยิงโดนคุณก็จะโหดแบบนี้เลยผมก็จะเฮ้ยพี่โหดจังค่ะอ๋อช็อตนี้ <laughs> Fire the hole แล้วก็ยิงอัดไปนะแค่นี้เหรอคือแค่นี้เลยใช่ไหม อ๋อแค่นี้เลยเหรอสุดยอดโอเคผมก็มานี้แล้วกันครับในส่วนของฟารานะก็เป็นตัวที่มันก็เก่งมีความสามารถอะไรทุกอย่างที่คือดีมากคือคือถ้าเล่นเล่นเป็นเล่นเก่งอ่ะมันก็โหดกับทีมมากแต่ก็นั่นแหละฮะแต่ถ้าคุณยิงไม่โดนเลยมันจะไม่เหมือนจังแรดที่แบบว่าคุณสามารถยิงสแปมไปเรื่อยๆได้อะไรอย่างนี้อ่ะถ้าเทียบกับการแค่การยิงนะไม่นับเรื่อง skill นะเออเพราะจังแรดอาจจะยิงได้ง่ายกว่าเพราะมันสามารถสแปมได้เรื่อยๆนะครับแต่ตัวนี้คือคุณต้องยิงให้โดนแล้วคุณต้องบินไปยิงด้วยแต่ก็โอเคถ้าเล่นดีเล่นอะไรมันก็จะมันแบบนี้เลยนะครับโอเควันนี้มันด้วยกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ให้ผมสำหรับวันนี้เอาไว้เห็นครับ สวัสดีครับ